ครับ อันนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ week 3 กับ week 4 นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นการ extrude ก็เหมือนการ <coughs> ดึง surface ออกมา สมมุติอันนี้ถ้าเรายังไม่ extrude ใช่ไหมปึ๊บ เวลาดึงทุกอย่างมันจะติดกันออกมาเนี่ยแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เห็นไหม ทุกอย่างรอบๆมันจะติดออกมาเลย แต่ถ้าเรา extrude กด Ctrl E ปึ๊บ นี่เราก็จะดึงออกมาได้เลย ไอ้สิ่งรอบๆเนี้ย รอบๆที่เราดึงเนี่ย มันจะพื้นผิวที่รอบๆของพื้นผิวที่เราดึงเนี่ย มันจะไม่ติดออกมาเลย อันนี้ก็จะคือการ extrude เราก็ปรับ thickness ปรับ local translate z ปรับ offset ได้ division เพิ่มอะไรอย่างนี้ แต่เวลาเรา extrude แล้วเราห้าม extrude ซ้ำนะ <coughs> เดี๋ยวโมเดลจะเสีย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้สอน ก็คือการโฟกัส <coughs> โมเดล แบบเราสมมติอยู่ไกลมาก เราแบบงงหน้าจออะไรอย่างเงี้ยอยู่ไกล เราก็ต้อง ถ้าเราอยากจะกลับไปหาที่โมเดลตัวที่เราทำอยู่ กดตัว F ปั๊บ กลับมาละ เห็นไหม อยู่ไกลแค่ไหนแบบ กดตัว F ปั๊บ กลับมาละ <coughs> แค่ตัว F ตัวเดียว ตัว F คือโฟกัสกับโมเดลที่เราทำอยู่ แล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นการวิธีการรวมโมเดลให้มันกลายเป็นแบบ ให้มันกลายเป็น polygon อันเดียว รวม2ให้เป็น1อย่างนี้ก็ได้ มันจะไม่เหมือนกลุ่มนะ เพราะว่ากลุ่มมันจะไม่ได้รวมกัน มันแค่จับให้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเฉยๆ แต่อันนี้จะเป็นการจับมันเข้ามา combine กัน อันนี้จะเป็นการ เดี๋ยวเราจะไปที่ mesh ตรงนี้ combine กดเข้าไปเลย ปุ๊บ เนี่ยสองอันนี้ก็จะมาอยู่ด้วยกันแหละ เวลาเราเลือกมันก็จะเป็น2อันเลย แล้วต่อไปก็จะเป็นการ bridge <coughs> การ bridge ก็คือการสร้างทำให้ polygon หรือโมเดล2อันอะมันเชื่อมกัน สมมติถ้าเราไม่บิดเราก็ต้องทำไง เราก็คงจะ face อย่างนี้มาติดใช่ไหม มันก็จะแบบเราก็ต้องมานั่งปรับให้มันชิดชิดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ นี้มันจะไม่สวย เราย้อนกลับ การที่เราจะบิดได้เราจะต้องสร้าง งั้นเดี๋ยวทำให้ดูแบบนี้เลย2อย่างเลยดีกว่า ปั๊บ การที่เราจะบิดได้เราจะต้องเอา โมเดลทั้งสองตัวเนี้ย เอาโมเดลทั้งสองตัวมา combine กันก่อน อย่างนี้แบบนี้คือ combine แล้วนะ แบบนี้คือไม่ combine แล้ว <coughs> การที่เราจะบิดได้เราจะต้อง ทำรูของฝั่งนี้ของ polygon ของโมเดลฝั่งหนึ่งให้เป็นรูก่อน รูที่เราจะ เป็นทางที่เริ่มทางเชื่อม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น face เป็นรูเหมือนกัน แล้วเราก็เลือก edge ไปเอาหนึ่ง edge edge อันนี้ edge แต่นี่คืออันนี้คือสาธิตอันที่ยังไม่ได้ combine กันนะ แล้วเราไปกดที่ edit mesh ตรงนี้แล้วก็ bridge กดตรงนี้ปุ๊บ มันจะบิดไม่ได้เห็นไหม เพราะมันบอกว่า มันยังเป็น object หลายตัวอยู่ มันไม่ใช่อันเดียวกัน มันก็จะทำไม่ได้ถ้าเราไม่ combine เพราะฉะนั้นเราจะต้อง combine มันก่อน mesh ปุ๊บ combine combine แล้วใช่ไหม เราเลือก edge เราก็เลือกตรงนี้ แล้วเราก็ edit mesh ไปแล้วก็ bridge ปั๊บนี่ได้เลย ถ้าเราอยากให้มันละเอียดมากเราก็เพิ่ม subdivision ให้มัน อันนี้คือความใหญ่ความอวบ twist คือหมุน อันนี้จะเป็น type เป็นประเภทของบิตที่เราสร้างมา อันนี้จะเป็นเส้นตรง อันนี้จะเป็นแบบ blend อันนี้ก็จะเป็นแบบ curve เดี๋ยวเราไปทำอีกตัวให้ดูดีกว่า <coughs> อันนี้คือโมเดลที่ combine แล้ว อันนี้เราก็เลือก face 2 อันที่อยากให้ มัน bridge กัน แล้วเราก็ลบปั๊บ เราก็มา edge เราก็เลือกเส้น แล้วเราก็ไป bridge นี่ได้แล้ว แค่นี้มันก็จะเชื่อมกันแบบสวยๆเลย แล้วต่อไปก็จะเป็นการ bevel ก็เหมือนเราจะ ลบคมของมุมนะครับ เพื่อให้มันแบบ smooth มากขึ้น ก็คือเราไปที่ edge เราอยากให้เส้นไหน มันแบบมันไม่เหลี่ยม เราก็เลือก ถ้าเราอยากเลือกอันนี้เอา สอนเพิ่มอันนี้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราอยากเลือกเส้นทั้งหมดแบบเป็น loop ของมัน เราก็แค่ <coughs> ถ้าเรากดคลิกเดียวใช่ไหม ปุ๊บมันก็จะได้แค่เส้นเดียวนี่อย่างนี้ได้แค่เส้นเดียว นี่ แต่ถ้าเรากด double click ที่เส้นปุ๊บมันจะเลือกเส้นทั้งหมดนี้ให้เลย แล้วเราก็เลือกเส้นที่ไม่อยากให้มันคม เราก็เลือกแล้วก็ กด Ctrl B นะเพื่อ bevel หรือจะไปที่ edit mesh ก็ได้นี่ตรงนี้ bevel Ctrl B แต่กด Ctrl B ง่ายกว่าอันนี้จำไว้ก็ดี ปุ๊บนี่ตรงเนี้ยขอบเนี้ย ปรับ fraction ก็คือเพิ่มความมนของมัน จริงๆ อันนี้เพิ่ม division ในขอบที่มน อย่างเงี้ยเนี่ยปุ๊บเราก็เพิ่มเส้น ยิ่งเราเพิ่มเส้นขอบมันก็จะยิ่งโค้งมากนะ <coughs> depth มันจะเป็นความลึก เรียบร้อยอันนี้เห็นไหมขอบมันก็จะแบบไม่เหลี่ยมละ แต่จริงๆเรา bevel ซ้ำอีกรอบได้ อย่างนี้ปั๊บ ยิ่งเรา bevel เยอะมันก็จะยิ่งมนน้อย เอ้ยยิ่งเรา bevel เยอะมันก็จะยิ่งเหลี่ยมน้อยCtrl B ซ้ำปั๊บเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเริ่มโค้ง อย่างเงี้ยนี่โค้งแล้ว <coughs> แล้วก็จะ ทำให้หมดเลยแล้วกัน จะได้เห็นภาพ ปั๊บปั๊บ อันนี้หมดแหละ อือฮึ ไป เรียบร้อย อันนี้คือทุกมุมแล้ว แล้วกด Ctrl B ปั๊บ นี่ มันก็คือ มนและ โอ้ย ค้าง โอ้ย เดี๋ยวลดก่อน นี่ปึ๊บมันก็จะมน แล้วต่อไปเราจะเป็นสอน มุมมองแบบ smooth ก็คือกดเลข3ปั๊บ นี่ มันก็จะแบบ มนขึ้น กดเลข3นี่เห็นไหม ปึ๊บ มันก็จะมน เดี๋ยวทำให้เห็นภาพดีกว่าเอาอันที่ยังไม่ bevel แล้วกันกดเลข3ปั๊บนี่เห็นไหมมันก็จะ มนอย่างนี้เลย นี่ กดเลข3นะแล้วถ้าเรากดเลข1มันก็จะกลับไปโหมดเดิม อันนี้ก็ทำได้ทุกอันเลยปั๊บโอ้ยอะไรนี่ แต่ถ้าเราคลิกอันไหนแต่ถ้าเรากดเลข3แล้วเราไม่ได้เลือกมันจะไม่เป็นนะเราต้องเลือก Object ก่อน แล้วต่อไปก็จะเป็น isolation mode ก็คือ สมมุติมันมีแบบ Object เยอะมากที่อยู่รอบๆอย่างเงี้ย มีเยอะมากแล้ว เราไม่ได้ต้องการจะทำมันอะ แล้วเราทำอันไหนอยู่ใช่ไหมสมมติเราทำอันนี้อยู่แต่เราไม่อยากให้มีไอ้รอบๆเนี่ยมากวนเรากดข้างบนนี้ isolation select ปั๊บมันก็จะเหลือแค่อันที่เราทำอันเดียว ถ้าอยากให้ กลับไปเหมือนเดิมก็กดซ้ำปั๊บนี่ หรือว่าเราจะกด Ctrl แล้วก็เลข1ก็ได้นะนี่ได้เหมือนกัน โอเค แล้วต่อไปนะก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น <coughs> การ ลบ history ของโมเดลที่เราทำนี่ history ดูได้จากทางขวาตรงนี้ นี่ <coughs> กดอันนี้ กดที่ตัวโมเดลที่เราจะลบ history นะ ไป edit นี่ delete by type history กดปุ๊บ history ก็จะหายไปเลย หรือว่าเราจะกด alternate shift D ก็ได้ นี่หายไปเหมือนกัน <coughs> เวลาเราทำงานหรือทำอะไรเสร็จแล้วเราควรลบ history ทุกครั้ง <coughs> แล้วต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มเส้น เพิ่มเส้นก็เหมือนเพิ่ม division ให้เพิ่ม subdivision ให้โมเดลเนี่ยแหละ อย่างนี้ สมมุติเราอยากทำ เพลารถก็ได้ เราเพิ่มเส้นโดยการ เลือกโมเดลก่อน กด Shift แล้วก็คลิกขวา แล้วก็นี่ insert edge loop แต่เรายังไม่ต้องไปกดนะเราไปกดตรงนี้ก่อน กดสี่เหลี่ยมข้างๆ แล้วก็ ถ้าเราอยากได้เส้นแนวนอนให้เรากดเส้นแนวตั้ง เส้นเป็นแนวนอนใช่ไหม ถ้าอยากได้เส้นแนวนี้ แนวนี้ ให้เรากดคลิกเส้นแนวนี้ เนี่ย เห็นไหม ปั๊บ เราก็จะเพิ่มเส้นมาตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากได้เส้นแนวตั้ง ให้เรากดเส้นแนวนอน อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็จับเอจ แล้วก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งที่คนชอบเป็นกันก็คือสมมุติเราเพิ่มเส้น แล้วเราไปคลิกขวาเลือกโหมดอันนี้แล้ว แล้วมันไม่เป็นให้ใช่ไหม เนี่ย มันก็ยังเพิ่มเส้นให้อยู่ <coughs> ให้เรากด W หนึ่งที ปั๊บ แล้วเราก็ไปเลือก Edge อีกรอบ เนี่ย เราก็จะออกจากโหมดเพิ่มเส้นเรียบร้อย เพลารถ เราก็แบบจับมันบีบจับมันอะไรได้หมดเลย อย่างนี้ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ของ week 3 week 4 ก็เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ